จัดนั่นเฮ็ดนี่ แต่งเติมไปทีละนิดทีละหน่อย ก็แนมไปก็สวยงามดี สวยงามดีสำหรับที่เฮ็ดน้ำตกเฮา แต่งไปแต่งมา แนมไปก็พอเบิ่งอยู่ แต่ยังบ่ทันสำเร็จ ทันสำเร็จอยู่ ยังหลายอย่าง ยังหินสิเอามาวาง เอามาวางทางในนี่อีก
เดี๋ยว อยู่ในทางนี่เด้อ
มาวางไว้ทางใน ก็สิงามอยู่
ว่างก็มาเด้อ
ว่าง <laughs> มีผู้ฮ้องว่าว่างก็มาเด้อพุ้นนะ จัดการจัดนี่ก็มันก็เบิ่งไปก็พอเบิ่งพอแนม รอถ้าเบิ่งแต่น้ำสิตกบัดนี้ รอถ้าเบิ่งแต่น้ำสิตก สิเป็นแบบใด สิเป็นน้ำตกหรือสิเป็นน้ำอีหยัง ถ้าเบิ่งก่อน รอเบิ่ง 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 แค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ